อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา งาน Home Electric Mid Year Sale แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่เมกาบางนาและแฟชั่นไอซ์แลนด์ อนิสาคลินิก
กลับมาแล้วคุณผู้ชมค่ะคุณจานี้คุณมีเมนู
ค่ะ
calamari มาฝากเหรอ
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ อะไรนะคะ
calamari
ใช
คาลามาริ
่
ไม่ต้องพิธีกร
เหมือนคารามายหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นเกี่ยวกับเรื่องคันล้วนๆเลย
เอาเหรออันนี้คือ
แต่อันนี้เป็นอาหารสัญชาติเขาเรียกว่าของประเทศอิตาลี
ค่ะ
อ่า
นะคะ อาหารอิตาเลียนนะคะ เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดแต่ว่าเชฟจากัวไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เขาทำสรรสร้างเมนูที่เรียกว่า calamari เวียดนาม
Calamari
เอออาหารเวียดนามก็จะเป็นประมาณเป็นปลาหมึกยัดไส้ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะเอาปลาหมึกชุบแป้งทอดแล้วมายัดไส้อีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ชื่อเมนู calamari เวียดนามไปดูดีกว่าค่ะ
คาลามารีสไตล์เวียดนามนะครับก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดสไตล์ของอิตาเลียนนะครับส่วนของเวียดนามเนี่ยจะเป็นปลาหมึกยัดไส้เราเอามาผสมกันกลายเป็นฟิวชั่นที่เป็นเทรนด์ฮิตที่สุดตอนนี้ของวัยรุ่นหน้าตาจะเป็นยังไงติดตามชมกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับวัตถุดิบของผมวันนี้ก็คือ ขั้นตอนแรกของเมนูนะครับเราจะเริ่มจากการที่เราจะต้องหมักหมูก่อนนะครับการหมักหมูนี่ก็คือเราจะเอาตัวของเนื้อหมูนะครับไปทำไส้นะครับเราก็จะใส่ เนื้อหมูนะครับไปก่อนถัดจากนั้นครับเราก็พักเนื้อหมูนะครับไว้แป๊บหนึ่งเราก็จะมาซอยส่วนผสมของเครื่องเทศต่างๆนะครับเริ่มจากตัวกระเทียมครับ กระเทียมนะครับควรจะตบก่อนนะครับการตบกระเทียมจะทำให้กลิ่นของกระเทียมเนี่ยออกมานะครับและจะทำให้ อาหารของเรานะครับกลิ่นหอม แล้วเราก็ใส่ไข่ไปครับหนึ่งลูกครับ ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ตัวแครอทครับนิดเดียวครับแล้วเราก็จะซอยนะครับ สับๆไป เราจะมาเริ่มในการปรุงรสนะครับเราก็ง่ายๆนะครับการใส่รสดีไปครับนิดหนึ่ง คราวนี้การยัดไส้นะครับมีเทคนิคง่ายๆนะครับเมื่อเราไม่ต้องการใช้ถุงบีบเราใช้ถุงพลาสติกนี้นะครับใส่ไป แบบนี้ครับ จากนั้นครับเราก็จะใช้ตัวหนังยางนะครับมัด แบบนี้แล้วเราก็ตัดขอบแล้วเราก็บีบนะครับตอนนี้นะครับเราเอาตัวไม้นะครับจิ้มไปก่อนครับเพื่อที่จะให้ปลาหมึกตอนที่ทำให้สุกนะครับสุกง่าย ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการยัดยัดไส้ครับ แล้วเราก็จะมาใส่ในตัวปลาหมึกครับ แล้วเราก็เอาตัวไม้นะครับ เสียบไป เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันแตกออกมาครับเราทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆจนครบครับ เราก็จะเอาตัวปลาหมึกนี่แหละครับ เข้าไปในไมโครเวฟครับ แค่สองนาทีครับปลาหมึกก็สุกนะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ช่วงรอนะครับเราก็เตรียมเตรียมรายละเอียดต่างๆนะครับที่จะทำตัวของตัวแป้งทอดนะครับตัวแป้งทอดนะครับจะประกอบด้วยตัว แป้งครับตัวแป้งนี้จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ขณะเดียวกันครับเราก็จะเอามาโรยอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำครับไปนิดนึง บวกด้วยไข่ครับ แล้วเราก็ตีนะครับให้เข้ากัน ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะมาปรุงรสครับคือตัวแป้งนะครับของคาลามารีนะครับจะต้องมีความอร่อยนะครับใส่น้ำตาลครับ พริกไทยครับ อีกนิดนึงนะครับจะเป็นส่วนผสมของน้ำปลาครับ ตอนนี้เราก็ ตีนะครับให้ตัวแป้งเนี่ยเข้ากัน สำหรับตัวของ แป้งที่เราคลุกตอนหลังครับเราจะ หั่นตัวผักนะครับไปด้วย ตอนนี้นะครับตัวปลาหมึกของเรานะครับได้แล้วเราได้ปลาหมึกครับแบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาแต่เฉพาะตัวปลาหมึกออกออกมาครับ แล้วเราก็ใส่ครับ ลงไปในตัวของแป้งครับตอนนี้นะครับเราก็จะคลุกให้ตัวของปลาหมึกนะครับ เข้ากับตัวของน้ำนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มแป้งไปอีกนิดนึงครับเพราะว่าในตัวปลาหมึกมันจะมีน้ำครับ จากนั้นเราก็เตรียมนะครับตัวกระทะได้เลยตอนนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำมันครับ แล้วรอให้น้ำมันร้อนครับแล้วเราก็จะเตรียมทอดได้เลยครับตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเอาปลาหมึกนะครับ มาใส่ เราก็จะ เอาตัวแป้งครับโรยนะครับบนตัวของปลาหมึกครับ นะครับแล้วตอนนี้เราน้ำมันกำลังจะร้อนแล้วครับ เราก็เตรียมตัวใส่ครับ เทคนิคในการทอดอย่างหนึ่งนะครับในการปิดฝานะครับจะทำให้เราได้ตัวของปลาหมึกนะครับที่มีความกรอบและก็มีความนุ่มนะครับตอนนี้นะครับเราดูว่าปลาหมึกนะครับเริ่มเหลืองนะครับ แล้วเราก็เอามาจับนะครับบางส่วนนะครับถ้าเกิดเป็นตัวของปลาหมึกครับเราก็จะทำการหั่นก่อนครับแล้วเราก็จะเอาตัวของหนวดนะครับโรยหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับการวางนะครับเราเลือกวางบนกระดาษนะครับที่สามารถซับน้ำมันนะครับจะดีกว่าแล้วตามไปด้วยตัวของหนวดปลาหมึกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู คาลามารีเวียดนามของผมเชฟจากัว วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมนู calamari เวียดนาม
ขออีกรอบ
เอาอีกเหรอ นี่ไง
เออนี่ไงสิ่งที่คุณทำเป็นอาชีพ
ชอบ calamari เวียดนามทำไม่ยากเลยเอาไปยัดไส้ก่อนแล้วเอาไปเวฟแล้วก็เอามาแป้งอีกดูเหมือนไม่ยากใช่ไหม
คุณแล้ว เออแล้วที่สำคัญคือดูน่ากินมากตอนสุดท้ายก่อนเอาลงจานที่เอามีดซุบลงไปแบบ
ใช่น่ากินมาก อุ้ย
อยากรู้ความรู้สึกตอนนั้นนะว่ามันแบบ
เนาะ
ตอนที่มีซึบเหรอเอามาเดี๋ยวพาไป
เอ อ ไม่ใช่ วันนี้ชิคโฮลิกของเรานะคะ วันนี้มีอะไรเก๋ๆแปลกๆมาอีกแล้ว ปกติไฟแช็ก
ค่ะ
อืม
พูดถึงไฟแช็กคุณก็จะรู้สึกว่าต้องกดปุ๊บไฟขึ้นใช่ไหม
อืม อ่า
อืม
คุณเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันมีมากขึ้น
คืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้นะคะ ไฟแช็กของเราไม่ต้องเติมแก๊สอีกแล้วไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ
อ่ะทำไงอ่ะ
เรานะคะปุ๊บเป็นแบบชาร์จแบตได้ด้วย
เฮ้ย
และเท่านั้นยังไม่พอไฟแช็กสามารถเป็น ยู เอส บี ได้
ปะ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 
เอาอีก
ตื่นเต้นไงอะตื่นเต้น
โฆษณาขนาดนี้ เออ ถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
โอ้ว้าว
วันนี้ชิคโฮลิกพาคุณผู้ชมมาดู gadget ไฟแช็กทางเลือกใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งแก๊ส เพราะมันคือไฟแช็กไฟฟ้าค่ะ ที่ใช้การชาร์จผ่านระบบ ยู เอส บี นอกจากจะมีรูปทรงที่สวยงามพกพาสะดวกแล้ว มันยังใช้งานง่ายมีความปลอดภัยมากๆ เอาเป็นว่าจะน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
แกดเจิตในวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับคือไฟแช็กทางเลือกใหม่ที่เหมาะกับคนที่อยู่ในยุคดิจิตอลตอนนี้นะครับโดยที่ว่าไฟแช็กตัวนี้ ไม่ต้องใช้แก๊สแต่ใช้พลังงานไฟฟ้าแทนไฟแช็กตัวนี้มีชื่อว่า e-flame ครับผม จุดเด่นของไฟแช็กตัวนี้นะครับคือใช้พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อนผ่านขดลวดนะครับทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะครับในเมื่ออยากจะจุดธูปในที่กลางแจ้งที่มีลมแรงๆนะครับถ้าเป็นไฟแช็กธรรมดาก็อาจจะจุดยากหน่อยแต่ไฟแช็กตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยครับไฟแช็กตัวนี้ครับผมถ้าชาร์จไฟประมาณหนึ่งชั่วโมงสามารถจุดได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งครับผมในต่อการชาร์จไฟนะครับและการชาร์จไฟก็ง่ายๆครับก็สามารถเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์โทรศัพท์หรือว่าเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ในคอมพิวเตอร์ก็ได้เลยครับ ไฟแช็กตัวนี้นะครับเหมาะกับคนหลาย ๆ กลุ่มนะครับ เช่น วัยรุ่นก็สามารถพกเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มแม่บ้านก็สามารถพกไว้ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน และสำคัญอย่างยิ่งนะครับ gadget ตัวนี้สามารถนำขึ้นเครื่องได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดประกายไฟครับผม
เก๋ดีจริงๆเลยไฟแช็กอันนี
จ้ริง
ดีเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราจะไม่ถูกถูกลนจนนานจนเกิน
ฮะ
ถ
ไป
ใช่
ูก
และอีกอย่างหนึ่งเวลาสมมติเวลาไปวัดอย่างเงี้ยแน่นอนใครที่มูบ่อยมักจะมีปัญหา เอะอะลมแรงบ้างไฟดับธูปยังไม่เทียนยังไม่
เออเออ
จริง
ไปถึงตรงที่แบบต้อง
เออ
ตรุษจีนต้องไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกับแม่
ให้จุดเลยอ่ะ
เออเออเออ
ตอนตีสาม แล้วบางทีลมแรงมาก
โอ้
แล้วลมพัดมาอย่างนี้ไหม้เล็บอีกเนาะ
ไม่เล็บโป้งพองนะโป้ง
เออ
ปง
โป้ง
พอง
พองดังนั้นดีมากนะคะอ่ะ
พอง นี่
เออ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะวันนี้แจกนี่เลย The Script นะคะ
ค่ะ
บัตรไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพียงตอบคำถามมาง่าย ๆว่า ถ้าคนรักของคุณหายไป คุณจะทำอย่างไร
อืมดิฉันจะ
อืม
เอ๊ะมีคำตอบไหมวันนี้
ตามหาหมอดูคุณริวจิตสัมผัส
เอ
อ่า
ถามคุณริ
อเออ
ลองด
วว่าเขา
เออ เออ
ู
ตายไปหรือยังคะอย่างนี้
เออเออเออ ก็เป็นไปได้นะหรือคุณเพชร่จ้าบอกเขาอาจจะมีฟงมีแฟนแล้ว
ใช ถูกต้อง
แต่คำถามคือคุณจะทำอย่างไรถ้าเขาหายไปนะคะ
เออ ค่ะ
ที่สำคัญอีกหนึ่งคำถามนี่เลยชิงหนังสือ
ค่ะ
อืม
เล่มนี้
ดี
อืม
ร้านแรกต้องแหกกฎ
มาก
อืม
นะคะเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ๆค่ะ
เข้าไปตอบคำถามของเราว่า คุณมีแผนที่จะสร้างเงินล้านแรกของคุณอย่างไรตอบได้ตอบดีรับไปเลยหนึ่ง
อืม
ใช่
เล่ม
ค่ะ
ค่ะหนึ่งเล่มนะคะส่วนบัตรคอนเสิร์ตนะคะเราแจกเป็นคู่นะคะสามรางวัลรางวัลละสองใบค่ะจะได้มีเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
นะจ๊ะ
จ้า
ใช่แล้วค่ะ
อืม
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ